หลังจากตัดผักบุ้งครั้งแรก เป็นเวลาหนึ่งเดือน ได้เวลามาตัดผักบุ้งครั้งที่สองที่ปลูกในยางรถยนต์ ได้ตัดแต่ยอดอ่อนๆ สังเกตดูได้นะ
ต้องถ่ายนานแค่ไหนอะ
พอแล้วป่ะเนี่ย ผัดผักบุ้งได้หนึ่งจานพอดี ชิมได้นะครับ